นี่จังแม่นว่าฝีมือแผ่นพันธุ์แท้เนาะ
เราแนมเบิ่งเราฮู้เลยเด้ เราแนมเบิ่งเรากะได้เราเฮ็ดนั่นนั่นนี่
เชื่อแล้วว่าป้าบุญเฮ็ดได้ทุกอย่าง
เอ้าเราเป็นฮอดช่างปูน เออมัดเหล็กเบ็ดเหล็กจะสิตัวเราได้บ่
โอ้ย ตัวบ่ได้ดอก
ตัวกับตัวป้าบุญ
อ่า
ได้นะ เผลอๆเรา
พูด
สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดทุกท่านเนาะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยและต่างประเทศกันยินดีเข้าสู่ช่องของสนุกสาวลาวคือเก่าอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อทางช่องสนุกสาวลาวนี่ก็จะได้เดินทาง มาหาทางป้าบุญโฮมเนาะซึ่งว่าทางสนุกสั่งเพิ่นซันกระหยังคือทางสนุกเนาะมื้อนี้ทางสนุกก็จะได้มาเอา ทางสนุกก็ไม่ได้มาแต่ตัวเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มีมะพร้าวมาต้อนป้าบุญโฮมเพิ่นอะ ก็หลายวันพอสมควรที่ว่าทางสนุกไม่ได้ถ่ายทำคลิปป้าบุญโฮมลงเนาะก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเข้าไปโอบไปลมไปสอบถามทางป้าบุญโฮมเพิ่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางสนุกเด้อเนาะสิ่งสำคัญก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้ทางสนุกแน่ก็เพิ่มมีกำลังจิตกำลังใจได้เอ็ดคลิปต่อๆไปพ่อแม่พี่น้องเลยถ้าสนุกว่าผิดพลาดประการเลยก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เดินทางเข้าไปถามทางป้าบุญโฮมเพิ่นที่ว่าทางสนุกสั่งกระยังในมื้อนั้นเนาะมื้อนี้แล้วละบ่เนาะมื้อนี้ทางสนุกก็จะได้มาเอาได้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ สบายดีเด้อป้าบุญโฮมเด้
เออสบายดีสบายดี
อ โดยมื้อนี้มีของมาฝากอีกคือเก่า
<laughs>
ก็คือมะพร้าว
มีของมาฝากเออขอบใจขอบใจ
ก็ คือมะพร้าว
โอ้
ห้าว
เลยบักพร้าวหาวอีกบาดนี้แล้วบาดสิได้กินข้าวกำ
โดย
อืม
เดี๋ยวมาแต่เมื่อวานนี่ก็คิดว่าญาติว่ายังมีแล้ว
บ่แล้วนี่
<laughs> ทางสนุกสั่งไว้มื้อนั้นพ่อแม่พี่น้องผู้
จักบิดอยู่บ่จัก
จะได้เสื้อเขตน้อยกันมื้อนี้แหละ ยังมีทันแล้วบ่ป้าบุญอันนี้
พอดีบ่ปากมันนี่
เออพอดีแล้ว
เนาะน้อยได้ก็บ่งามได้มันบ่แม่นของมันกะตา
แมน ยังมีทันแล้วบ่นี่นะ
เดี๋ยวจังใดมื้อวานนี่งัวก็ สอพ่องัวพุ่นเขาไปเอางัวอยู่ในบ้านพุ่นสองลบสามลบโอ้ยว่า
ว้าวป้าบุญของละบ่เนาะที่ว่านัด
ยังบ่ได้เอาตีนี่บ่ยากบ่
<laughs>
ไปขึ้นอีกคราวเดียวก็แล้ว
ไปขึ้นอีกคราวเดียวกันแล้ว มากันสองคนคือเก้าป้าบุญเอ้ย
อืม
มาเผากับเมื่อวานนี้ทางสนุกเดินทางไปทางหนองเห็นผู้เห็นอยู่ทางพุ่นหิ้วมาแต่ทางพุ่น
เออนั่นแหละ
<laughs>
โอ้ ได้บักพร้าวหน่วยบักใหญ่บาดนี้
สบายด
นี่แล้วสิได้กินสบายดีสบายดี
ี เฮ็ดไปช้างอันนั้นน่ะ
ว่ากระตาให้สาวนกนี่แหละ
บ่กระต่ายชาวนกบ่ บ่แม่นของบ่
บ่แล้วมันเป็นกระตาเนาะเป็นของมันก็บ่งามดอกเว้ย
เป็นวีแพงแซงอยู่เนาะ
ช่างเฮ็ดเนาะเพิ่นก็เนาะเออเป็นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีของต้อนป้าบุญเอ้ยมะพร้าวพร้าวหาว
นั่นแหละบักพร้าวโอ้
เอาป้าบุญเอา
เอา ขอบใจขอบใจหลายๆตายสิได้กินข้าวกำบาดนี้บ่จักบักพร้าวบ่จักบักข้าวกำบาดนี้เออ
โดย เขากำ <laughs>
คักๆบ่าวแหล่เว้ย สิได้กินแล้วบาดนี้ประตูเอ้ยประตู
อยู่ที่เหลือเด้เนาะ
อยากกินข้าวกำอยู่ว่าอยากเฮ็ดกิน
มะพร้าวมะพร้าวเนาะ
มันบ่มีมันอึด
อันนี้ก็ผู้แลเดินทางไปไกลเมื่อวานนี้ก็เลยเห็นอยู่ทางปูน
ขึ้นไปหาสาวแต๋วพุ
ไปซะ โอ้ แต่พอบ่เห็นมาว่า
อยู่ ทางไปดงเห็นพุก็เลยเห็นมะพร้าว
เพราะว่าเจ้าสิบ่มาได้มื้อนี้
มาแล้วมาตะกี้เอง
เห็นมะพร้าวก็เลยคิดใส่พ่อใหญ่กับป้าบุญนั่นแหละ
เออ
คือว่าเพิ่นอยากได้มะพร้าวหาวอะ
หน่วยเท่าใดน่ะ
หน่วยชาวบ่
บ่ 15,000
หน่วย10 15,000
โอ้ยเนาะแต่อยากได้หลายๆหน่วยเด้
13ก็มีป้าบุญ
ตายซื้อ
เอามาเฮ็
แม่น
มาให้ข่อยแน่ก็บ่
ดไปยังอะน่ะ
สิเอ็ดบ่แล้วบัดนี้
ข่อยสิซื้อเอานำดอก
เจะอย่าไปเอ็ดบ่แล้ว
ข่อยอยากเอาไว้เฮ็ดกินเฮ็ดอยากนั่นแหละยามอยากก็ได้เฮ็ดกิน สบาย
เออกับยู่แล้วเนาะ
เออ
เออ
หลายหน่วยอยู่เดะ
อันนี้
ห่อข้าวต้มข้าวนมหั้นแหละเฮาบ่ได้
ประมาณ 10 หน่วยพู้นแหล้วเนี่ยนะ
อันนี
ไป้เที่ยวไปอันนี้มันบ่เห็น
อ๋อ
แม่น
อยู่นำบ้านมันก็บ่สู้มี
ป้าเข่งบากไงเมื่อวานนี้เนาะเบาแล
คันอยู่นำบ้านเฮามีมันบ่ยากดอก
อัน บ่ทางเบาแลโทรมาแต่เช้านี้โทรนะแม่โทรหาป้าบุญ
โอ๊ยมันจักโทรมา
เพิ่นโทรมาแล้วป้าบุญอยากกินข้าวกำแซ่น้ำมะพร้าวบ่แซ่กะทิเนาะ
เออ เนี่ยก็มันได้บักพร้าวข้อยเฮ็ดกินเลย
มีหยังป้าบุญคือเอาไม้หยังเสียบใส่
ไส
คือเสียบใส่
โอ้ยพอตู้แล้วเสียไปซื่อๆนั่นแหละตอกไว้นั่นแหละ
ยันว่าเพิ่นขึ้นไปบักกกอันนี้
ตอกไว้เอาเมียนขึ้นนะบ่จัก่
บ
เพิ่นเอ็ดเพิ่นได้อยู่เถิง
เพิ่นเฮ็ดอีสังนี่ขึ้นไปเบิ่งหนึ่งนี่ ดัดหัวแล้วก็ขึ้นไปเบิ่งหนึ่ง
คักเนาะบัดนี้เนาะหั้นเด้ เป็นเนาะป้าบุญเนาะส่ำผู้ชายจั่งซี้เนาะ
สารนั่นแต่เช้าสารน่ะก็ก่อบ่ขึ้นมันเอา เอาบี้บ่ถูกมันบ่
นั่นเห็นบ่
ก่อจั่งใดก็บ่ขึ้นห้วยตอกสิหักถิ่มซื่อๆว่ะอยากหัก
คือแบบจับกล้วยไปกล้วยมาเนาะเฮ็ดนี่ก็เนาะ
อ๋อมันไปแบบกระติบหักแต่ว่าก้นมันนี่
สานต้องสานแนวนี้เนาะ
มันเป็นลายเห็นบ่นี่
อืม
มันมีบี้ก้นมันนี่ บัดเอาบี้บ่ถูกไปจั่งใดก็บ่ขึ้นโย่ว่าอยากหายตอกหักอีกกระติบ
แสดงเพิ่นเฮ็ดของนี่ก็เป็นเพิ่นเฮ็ดของนี่เนาะ
งามเนาะ
เป็นอยากมาเรียนสอนเนาะ
งานป้าบุญให้และอันนี้นะเฮาผู้ปึกนี่
อยากมาสอนเป็น
สอน
<laughs>
น้ำก็น้ำอยู่ในหนองจำโอมปูดใส่ปั้วปั้วใส่
ได้เลย
โอ้ยบ่ได้พูดเพิ่นแหละเด้จุ่มโลดติ
โคตรเซอร์แล้วเนาะแซ่แล้ว
จุ่มเลยป้าบุญ
จุ่มโลดแหล้วข้อยบ่ได้สนเด้ข้อย
โอ้นี่คักจุ่มเลย
บ่ได้พูดเพิ่นจักดี
อืม แล้วแหละเนาะ
สานไปแหน่ของเฮาอยู่ซื่อๆก็สานดินไป
เขามีคนสอนมีคนอันนั้นตอนน้อยๆนี่เป็นได้ป้าบุญเอ้ย
พอได้ใช้
อัน
โอ้ย
เฮาน่ะ
นี้เนี่ยป้า
ผู้ใจปองมันบ่ได้หาสอนดอกเห็นเขาเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดโลดข้อยยังบ่ได้สอน
เออ โอ้
เจ้าเห็นพี่ละเอ็ดตะบิด
เห็นว่าแต่เห็นเขาเฮ็ดนะ
เป็นแล้วเนาะ
บ่ป้าบุญ
อือฮะ
เจ้าเห็นพี่ละเอ็ดตะบิด
ก๊อบปี้เอาเนาะป้าบุญ
พอแล้วอยู่เรือนเราเฮ็ด
ป้า
เออ
คือว่าใจปองแหงอันนี้เนาะ
เราสานเออเราสานแล้วก็โอ้ยข้อยใจปองซื่อๆดอกคันว่าผู้ใจบ่ปองบ่ได้ดอก
เออ
บ่
เฮ็ดปากมันแล้วก็ม่วน
มาเมื่อกี้รถจนไปบ่เป็นจนให้เจ้านกลงก่อนเจ้านกลงก่อนว่า
<laughs> เขาเฮ็ดทาง
เออดินทรายจัง
ว่านี่ 3-4คนพุ่นมาถามพี่มาถาม ถามทางออก
อืม
ถามไปทางไหน
นี่ข้อยว่ามันสูงโพดเจ้าว่ามักสูง
อืมสูงบ่ พอดีแล้วนะพอดีแล้วป้าบุญ
อืม
พอดีแล้วนะ มีเอาสูงก็ย่ามันสิอันนั้นมันสิยาวเอาแบบตะป๊อกหั้นนะ
<laughs>
เอ๊ะอีกหอบหนึ่งแล้วก็บ้วนแล้วบาด
เอาตะปอกเต็กแปลกบ่ เออเป็นนะประเด็น
โอ้แวะแบงแซงอยู่บ่เลย <laughs> ซ้ำ
<laughs>
ซบแต่ชาวนกนะ
เออโห
มาซบใส่หัวเจ้าว่าได้เจ้าเนาะ
บ่ได้ดอก
อ่า พออย่าไปงมหอยได้บัดนี้โคเกตแล้วก็
เอาชาวนกจับมาดูกล้องนี่
งุ้มหอยควบเขียดแหล้
ดูป้าบุญจิลองดูป้าบุญ
ใส่อันนั้นเอาดู
ลองดูซบใส่หัวนี่
บ่ล่ะ <laughs>
นั่น <laughs> โอ้คักได้ป้าบุญนี่
โอ้ ย โอ้ย
เนาะ
เฮ็ดหมวกด้วยบ่ <laughs>
เออ เออคักเลยชาวนกใช่บ่ชาวนก
บ่บ่
ใช่โอ
สานแล้วก็เฮ็ดหมวกเลยติ
้ เออ
เออเนาะ
โอ้ยจักแม่นบ่แหลก็ได้เออ
เป็นกรุ๊ปเลยเนาะ
โอ้ยนอกเลยคักเลย
อืมอืม
เออเจ้าหน่อยพลังเนาะมันหมักมาแบบแปลกๆเนาะ
อืม
เนาะป้าบุญ
อืม
เพราะฉะนั้นหวดไอ้ป้าบุญมันเอามาชบจะหัวได้พลังนะ
โอ้ยอีดีเนี่ย
เอ อคักอันนี้เนาะบ้านเฮามันจะเคยเห็นเนาะนั่นน่ะเนาะ
ฝรั่ง อืม
<laughs> บ่แหละจะจื้อว่ะ ที่จริงแล้วนี่ หวดนี่ก็เป็นหมวกก็ได้เด้อ
อือฮึ
<laughs> เออโอ้ยพี่น้องเอ้ยคักเลยเนาะเพิ่นเฮ็ดเนาะ
สาร
อืม เห็นบ่
คันบ่คนโบราณบ่เป็นดอกแนวนี้นี่บ่
เป็นเนาะเพิ่นเฮ็ดเนาะ
แม่น
กวย
เป็น
แม่นแม่น
ไปกวยมาเพิ่นเฮ็ดเออหั้นเด้
มีแต่คนโบราณได้เฮ็ดแนวนี้
ต้องได้บิดมานำบ่ป้าบุญ
บ่บิดหรอกก็แปลงมันให้มันคอมันงามติ
อืม โอ้ๆๆๆ
อันเนี้ยอยู่เนาะ
เฮ็ดไปนำก็แปลงไปนำให้มันงามไปบ่แปลงนำมันก็บ่งาม
อืม โอ้ๆๆ จะได้ทานขวดแล้วบ่ป้าบุญ
ขวดแล้วเด้
ได้จักชอบบัดนี้ ชอบหนึ่ง
ตัวนี้โอ้ตัวนี้บ่ทันได้ขวดซ้ำ
โอ้ มันถมไว้เนาะ
ถมอยู่หั่นแหละขี้คร้านมันนี่ว่านี่ก็วนไปนำงัวแหน่ก็เลยบ่ได้ขวด
โอ้
เอ้แล้วบัดนี้มาพูดไว้บ่บัดนี้
บ่ผูกแล้วปล่อยเพิ่นอยู่นั่นแหละลัดเอา
แม่นบ่
มันเข้าในบ้านดิขี้คร้านไปลัดมันอยู่ใน
อืม
ไก่เนาะ
บ้านเออย่างไปลัดบ้านนี่ก็พอตู้จน5 โมงดะ
โอ้ไปลัดเอาได้
ได้ออกมา เออ
ป๊าสิบ่หนาวจ้อยๆบ่
โอ้ยหนาวจ่อยๆยังวะ
ใครแน่ได้ย่างเนาะป้าบุญเนาะ
โอ้ยย่างติ
อุ่นแน่นะย่าง
โอ้ แล้วแล้วเนาะบัดนี้
นี่ก็
โอ้
มันหยังเกาะหัตถกรรมบ่เขาเอิ้นอันนี้
หัตถกรรมไม้ไผ่
เออหัตถกรรมใหม่ๆดี
อันนี้นะมันมีแม่นว่าอันนั้นหัตถกรรมไม้ไหล
ไม่ไร
หัตถกรรมไม้ไล่บ่นี่
ประตูแล้วว่าเราสิขึ้นเอาไม้2 ปีให้ มาเฮ็ดแล้วว่าเอาไม้ไผ่ไม้2
ฮะ ไม่ไปแล้วก็
ปีค่ะ
คือว่าไม่2 ปี
ไม้มันน่ะอันนี้มันไม้แก่
ป้าบ่เลย
อืม
โอ้ ขนาดเรานี่ก็ยังพอแหงเนาะ
คักเลยเนาะ
โอ้ยเพิ่นเดาไว้เพิ่นว่าเพิ่นสิให้ข้อยสานอีกเออ
เออ
อืม
สานก็บ่ยากดอกว่าแต่ข้อย ว่าตั้งแต่ข้อยบ่เหลาตอกแล้วนะข้อยบ่ได้สน
อื มคักเลยเนาะ
สานบ่พอข้าวดอกมันยากมันยากนำเหลาตอกขี้คร้านเหลา
แล้วเพิ่นบ่ซอยนี่นะ
อืม
ทางประตูบ่ซอย
อืม
อืม
เพิ่นเดาให้
อืม อือกระเตาะเพิ่นเนาะคักอีหลีพู้
ก็สามโลดเนาะ
กระเตาะป้าบุญ กระชาหมากบ่นี่เขาเอิ้น
<laughs> เออก็ขี้คร้านใส่
กระชาหมากเพิ่นเฮ็ดเนาะ
เฮ็ดมื้อวานนี่มันน้อยหลายมันก็บ่งามก็เอาไปใส่กระตาบ่วงซะเดี๋ยวไป
อันนั้นนะเอ็ดตัวอันนั้นนะ
อืมมันน้อยน้อยกว่านี้อันนี้เอาไปใส่
ตัว เอาเ
เออ
บ่วงอยู่เทิงเรือนพู้น
จ้าเอ็ดอันตัวเก่าได้ซะ
ตัวเก่าปะไว้หั้นแหล้วข้อยสิเฮ็ดตีนใส่ข้อยสิเอาไว้ใส่นั่นใส่นี่
อืม
หมดแดงบ่
เป็นเนาะป้าบุญเนาะ
โอ้ยมดแดงบ่ได้ดอกมันน้อย
เป็นไวเนาะป้าบุญเนี่ยเนาะ
ไว้งมหอยเนาะป้าบุญเนาะ
เอาไว้งมหอยใส่นั่นใส่นี่ใส่กบใส่เขียด
เผลอๆเก่งแบบป้าบุญอันนี้จื้อได้ไปสิเฮ็ดฮอดเรือนพู้นใดเฮ็ดฮอดเล้าเฮ็ดเองก็ได้นะ
อืมเฮ็ดเบิดข้อย
นี่จังแม่นว่าฝีมือแผ่นพันธุ์แท้เนาะ
เราแนมเบิ่งเรารู้โลดเดะ เราแนมเบิ่งเรากะได้เราเฮ็ดแนวนั้นแนวนี้
เอ อเชื่อแล้วว่าป้าบุญเอ็ดได้ทุกอย่าง
เอ้าเราเป็นฮอดช่างปูน เออมัดเหล็กเบ็ดเหล็กเจ้าสิตั๋วเราได้บ่
<laughs> โอ้ยตั๋วบ่ได้ดอก <chuckles>
ตั๋วว่าตั๋วป้าบุญ
อ่า
บ่ได้นะ เผลอๆเราสิก่อเรือนบ่ได้
ปูนข้อยก็เป็นไม้ข้อยก็เฮ็ด
ฮะ
เลื่อยไม้ข้อยยังเลื่อยสิไปเว้า
นั่น เผลอๆจะ
บ่ได้ดอก
ตัดจักรสติงอยู่เนาะอ้าย
บ่ได้จัดแต่บ่ได้ตัดแต่จักสติงพวกนี้นี่
ไผปาดไม้ป้าบุญ จักรแฮ่งสบายปาด
อืมบ่เฮ็ด
คือบ่แลเคยแต่กี้
คันจักน่ะแม่นบ่เฮ็ด
ยันผิดพลาดเนาะ
ย้านเนาะ
เออก็ย้านอยู่เดะแต่กี้
คันว่ามือนี่บ้าเฮ็ดเพิ่นเบิดแหละ
บ่แลแต่ก็ย้านป้าบุญเด้อแต่กี้นะจักรสติงนะบัดมาเป็นเดี๋ยวนี้ฮะจับจักรจับไปจับมาบัดเป็นน่ะโอ๊ยขี้คร้านเขาจะจับฮอดเลื่อย
อืมบ่ให้มันเป็นแล้วมันก็บ่ยากเดะ
เออ แม่นแหละ ติดจักรได้ก็ใส่แล้วจาดคราวเดียวขาดปุ๊ดโลดล่ะ
เออพี่ว่าเดือยจักนั่นแนวหนึ่งหั่นแนวบีบแก๊ดๆหั่นโอ๊ยข้อยตัด
โอ้ ตัวบีบเอาบ่
เออแนวบีบนั่นเด้แนวเดือยมันมนๆนั่น
ตัว เสียบ เออเลื่อยวงเดือนเขาเอิ้นเนาะ
มันมีโกกน่ะวงเดือนนั่น
บ้านเราเอิ้นเลื่อย
อืม
ข้อยเคยตัดอะน่ะ
วงเดือน
เคยบ่
อืม
อยู่โรงเดือยก็ตัดนั่นแหละวงเดือนนั่นแหละ
อ
อืม
คมแก๊ดแก๊ดแก๊ดลงโลดค่ะ
ืม
มันมีนั่นแต่ว่าเราคมแก๊ดแก๊ดโอ๊ยคมมาบ่ไหวเจ้ามือแตกโลดอยู่โรงเดือยน่ะ
อืม เออๆแม่น โอ
เนาะ
เอ้อไปเฮ็ดงานอยู่ไทยอีกตัดเหล็กตัดน่ะข้อยตัดได้หั้น
โอ้
ไปตัดเด็กไปจ่อเฟสนำเขาหน่อยหนึ่งจ่อเด็กหั้นเด้
อ่า
มันเป็นสะบันโลกเนาะเขาก็จ่อ
ทางเฮาจะถามทางป้าบุญเนาะระหว่างงานร้านอาหารกับงานแบบเล็กแบบลาแบบปูนแบบปีนี่เจ้าเหลือเอาตัวเหลือ แบบแม่บ้าน
ร้านอาหารบ่เคยไปเฮ็ด
บ่แบบร้านอาหารบ่แม่บ้านแบบงานแบบ
แม่บ้านตั้งข้อยบ่เฮ็ดแม่บ้านนี่ข้อยซังอีสังข้อยซังอย่างหนึ่ง
เออ
ซังเขา เดี๋ยวเขาก็เฮ็ดบ่เกลี้ยงบ่งามเดะน้อยก็ติตัวนั้นติตัวนี้ข้อยบ่มักคนติ
อื
อืม
ใจข้อย
ม
ก็เลยไปเป็นเฮ็ดงานปูน
อืม เออเฮ็ดงานปูนดีกว่า
แบบป้าบุญแบบเฮ็ดอันนี้
ไปโม่ปูนช่วยเขาเนาะ
โอ๊ยบ่ได้โม้บ้านเขาบ่ได้โม้คือบ้านเรา
ป้าบุญแบบ
อืม
สบาย
ป้าบุญแบบเป็นคนละเอียดอะนะเราเฮ็ดไปที่คือว่าละเอียดแล้วมันยังมีคนมาติเราเลยบ่มัก
ว้
แล้วบ่มื้อนี้นะอันนี้นะ
มักอีหลีหั้นติ
แล้วบ่มื้อนี้นะอันนี้นะ
นี่หมอ
แม่น
จักหน่อยก็ม่วนแล้วนี่
อืมเอ้าก็เดียวได้
เฮ็ดแต่มื้อวาน
อีกรอบหนึ่ง
หอบหนึ่งแล้ว
นี่บ่ป้าบุญ
ก็ม่วนแล้วนี่
เฮ็ดแต่มื้อวานนี่พู้นบ่
อืมเฮ็ดมื้อนี้แหละข้อยว่ามันสูงโพดแล้วนี่
เออ
พอแล้วอ่ะพอแล้วป้าบุญมันสิขี้ได้
เนาะ
เออเพิ่นสิม่วนบ่บัดนี้
ม่วนเลยเป็นหยังหวะ
<laughs> ม่วนโลดนะป้าบุญเอ้ย
เออ
ขึ้นอีกรอบหนึ่งเพราะว่าซั้น
เบิ่งดูเบิ่งเขาจับเบิ่ง
เดี๋ยวซบใส่หัวอีก
ขึ้นอีกรอบหนึ่งเพราะว่าสิมันสิสูงโพดบ่มันสิบ่งาม
ใส่ตีนมาข้างในบ่ โอ้สนุกเนาะ
<laughs> มันสิบ่งามข้อยว่า
สนุกจุกกูให้พี่น้องเอ้ย
<laughs> บาดแว่ๆอยู่เออ
เออ
อ่าคักอันนี้เนาะผู้ป้า
กู
คันว่ามันใหญ่หั้นส่ำนี้นี่พอดี
โต
เจ้าเพราะว่ามักที่สูงๆ
อืม
พอแล้วป้าบุญเอ้ย
บ่ได้บ่ได้มันสิบ่งาม
เอาคือว่าแนวนั้น เอาอีบ่นั่นน่ะ
บ่เอามันสิบ่งามม้างออก
เออพอแล้ว มั่งบ่นั่นน่ะ
อืม
ป้าโตมั่งแล้วอันนั้นบ่เลย
อืมดีมากเนาะมากกับสารคล้ายๆคือกันเนาะ
<laughs> วิธีมั่ง
อืม
เออเนี่ย เบิ่งเนาะดึงไปดึงมาว่าเนาะ
บ่เอา มันบ่งามเอาส่ำนี้พอดี
กินข้าวกับไปยังป้าบุญมื้อนี้
ฮะ
กินข้าวกับพี่เด้อ
ปิ้งซี้นหมูแหน่พอโกพอตู้แล้วก็กันเฮ็ดน่ะอันนั้นแล้วไปเอาด้วงในหั้นอีกก็ได้หมกหนึ่งอีก
น่า เออ มันอยู่แบบใดอะนะ
กิน มันอยู่ในเป็นเป้าเป็นเป้าอยู่มาทับออกมันนะฮะ
โอ
อ้าวเจ้าไม่เคยกิ้นก็ฮะก็เคยลองบ่
โอ้ก็กินเบิด
แซ่บเชย
แซ่บเสย
ด้วงไปยังอะด้วงแมง แมงอันน่ะบ่จัก แมงหยังเกาะ
ด้วงแมงหมาดีบ่หรือด้วงอิหยังแล้วมันบ่จัก
อ้าวนอนเลยอืม
แมงหยังอันน่ะแมงคับบ่เขาเว้านะ
บ่แม่นด้วงแมงคาบบ่เป็นจั่งซั้น
นกแมงขับก็อยู่ในอันใบกกจิกหรือใบกกอัน
เออแม่น
เชอะค่ะ
เออแมงคามฮะอย่าประมาณนั้นบ่จัก
อา
บ่แมงคามต่าง
บ่แม่นบ่ อ๋อ
ด้วงแมงคามต่าง บิดบ่
โตบักใหญ่บักใหญ่เนาะ
ฮะ บิดบ่ สูงต่ำบ่
โอ้จะได้กินอันนั้นแหละแกงกบแกงเขียดแล้วบัดนี้เนาะ มีแนวใส่แล้ว
ทดลองอะ
คันแม่นคืออยู่บ้านข้อยเฮ็ดส่ำนี้นี่เฮ็ดตีนใส่แล้วก็เฮ็ดหูใส่ขอบใส่หาเห็ดเผาะตินี่
เออหาเห็ดเพาะเนาะ
ยามนี้มันไม่ได้เฮ็ดเพาะในโคเขตป้าบุญ
เอ้
โอ้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้เอาน้ำใส่บ่บัดนี้ป้าบุญ
ย อืม
อ๋อเออนี่น้ำมาตบๆๆๆใส่บ่พี่น้อง
ใส่แล้วมันจั่งอันนั้นมันจั่งม่วน
อืม ตบๆๆๆๆ
อืม
เปะๆๆๆใส่เออ
<chuckles> ม่วน
โอ้สนุกเป็นไปจัง หัวผู้เดียวเนาะ เออต้องใส่น้ำนะป้าบุญเนาะ
มา นี่จังแม่นว่าป้าบุญ
คำบ่ใส่น้ำนะมันบ่อยากติดบ่ป้าบุญ
บ่มันอันนั้นมันบ่อยากเข้ามันแข็ง
มันอยากมาเอาคืนเนาะ โอ
เฮาดึงมั้นบ่เข้า ตู้นั่นละโทรมาแต่อีหยัง อ๋อเพิ่นว่า ข้อยเบิ่งคลิปนั่นเมียเจ้าเมียเจ้าหันเดียวนี้นี่ ขนาดน้อสารซุ่มก็เป็นเพิ่นว่า
อืมไผฮะ
จักบ่จักเด้
โอ้มา เข้าน้องนี่
มามื้อเช้า
นั่นพ่อใหญ่
โอ้
สบายดีพ่อใหญ่
สบายดี
ได้มะพร้าวมาต้อนได้มือไหนได้
เพิ่นได้บักพร้าวมาต้ม
ได้มะพร้าว
สัตว์ซื่อหั้นนะป้าบุญก็เป็นกระต่าได้เป็นกระต่ากระบุง มะพร้าวตั้งแต่คราวลูกเพิ่นยังไม่ทันเกิด
ตาย คันว่าซ้ำหน่วยหนึ่ง15,000 20,000ข้อยซื้อโลดข้อย
สลัดจกจกจก
บ่มีดอกบ้านเฮานี่
ตั้งแต่ลูกเพิ่นยังไม่ทันเกิดหั้นนะ
มันมาจาก
เออ
และ
พวกบ้านแถวบ้านพนผางบ่ได้มะพร้าว
กกเพิ่นปลูกนะ
แม่นหยังดอกยามเฮาอยากห่อข้าวต้มข้าวนมเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮา
ของเขตเชโนนี่มันบ่มีดอก
เอาบ่พ่อใหญ่อยู่
สบาย
แม่นอยู่
แถวบ้านยังบ่มีใช่บ่บ้านมันเมายัง
แม่นอยู่ป้าบุญเลย
บ่มีบ่มะพร้าว
แบบสมมุติว่าเราเยอะกินเนาะห่อขนมแหนบ
มีมันก็บ่หลายน่ะนะ
มันยันเป็นกกมะพร้าวตัวผู้ป้าบุญ
บ่เป็นคือกันตัวแม่
บ่ได้ มีมากได้แต่ก่อนน่ะมีอยู่ได
อื
แมงฮวกแล้วมันแด
ม
แต่มันเป็นหยังมัน
วโลดมันบ่เป็น
อื
มันงำบ่
ตาเอา
มอืม
เนาะพ่อใหญ่เนาะ
ฮะ
มันงำบ่จังเนาะต้นงิ้วต้นหยังเต็ม
จังหวะบ่ได้กินมาไปเห็นงัวเห็นน่ะ
มันบ่ซ้ำหด
ยันผิดนัดทางป้าบุญ
พ่อใหญ่ชอบหามาซื้อหามาปลูก
ก็เลยโซนบ่แลมามื้อนี้พาไปแน่ว่ะ
เออ นี่ก็มีอยู่นี่
ไม่ได้หมู่ไปเนาะยันผิดนัด แล้วก็กับอีกอย่างเราได้มะพร้าวมาแน่กับพร้าวอย่ามาอย่าโทรมาแต่เช้าพู้นแหละ
สามก๊กแล้วนี่ เห็นไหมมันบ่มีหมาก ต้นใหญ่เลยนะ
เดี๋ยวเจ้านึ่งข้าว <laughs> นึ่งข้าว
อยู่หน้านะ
โอ้ยคันข่อยรู้จักข่อยนึ่งเขามาเขากำหนึ่งแล้ว
แต่บ่เป็นฮอดหมากเดี๋ยวนี้
แม่นบ่
ตะกี้กินอยู่ไหน
เอ อ
อันนี้ว่า บ่จักเนาะ
แต่วันทองช้ำปีตัวกินอยู่
บ่แลเพิ่นว่าอุ้ยว่ะบ่โทรดอกว่าไปฮอดพุ่นแล้วเอาไปให้เพิ่นโลดว่ะ
แล้ววันนี้ มันเป็นหมาก
มาตั้งแต่เช้าพุ่นแต่ว่าพาเพิ่นไปแวะถ่ายคลิปอีเด้
กินแล้ววันนี้
ถ่ายคลิปอยู่ไส
อยู่บ่อนเก่าหั้นแหละ ก็เลยแบบหั้นก็ออกมา
ผู้สาวอันนั้นบ่
แม่นๆ